เอ่อ voice line อันใหม่นะครับที่ถูกแทนที่ ของโทบีวานก่อนหน้า ทางด้าน ไทกะ ถอยออกครับผม สวอตบัคเคิลจิมไปไม่โดนมาทำแมนครับ แต่ยังมาต่อฝั่งนี้สปอร์ตสไปเดอร์ลิงนะ เซนเดอร์ของบ็อกซี่ครับผม กัดยับไปเรียบร้อยผมบ็อกซี่ครับตายฮะเจอมาทำแมนฆ่าไปสกอร์เป็นหนึ่งศูนย์กับเฟิร์สบัตฮะของเดินมาทำแมน ว่านี่จะกล่าวไว้ผมนี่คือนิชาทางป่าหลัวๆทอเลนสะดุดไว้ผม อาจจะไปส่วนแบร์เรเนอร์จะตายผมเจอทันเดอร์สไตล์ครับใส่ ดีนายได้ป่ะยับซอดีนายได้ครับแม่ มีควงพริ้วกันนิดหนึ่ง คอยป้าโลดวิดครับส่วนเรื่องของยับซอก็เจ็บหนักครับผมเจอพิษเหนืดไว้จากทางด้านควีนเพนมิกกี้ฟาดลงไปฮะเรียบร้อย การที่นั่นบ็อกซี่ต่อแล้วก็ซ้ายออกครับ ล่างนี้หมีตบรุนว่ามีหลายร่างนะฮะมีสโลแล้วก็จับล็อกมีสโลจับล็อกมีสโลจับล็อกเรียบร้อย นิชาตายผมสกอร์เป็นหนึ่งต่อสองครับ แต่ยินดันเข้าไปเนี่ยโดมิกกี้เก่งโรลิงถอยออกเอาโดนกลิมย้อนกลับมา ทางด้านนี้สวัสดีครับ ไล่ยับต่อแล้วมิกกี้ปิ๊งมาพิษใส่แล้วก็ยิงข้อหนึ่งทีตายครับ เอิร์ธสปิริต ยับซอ
Dire's top tower is under attack.
เดี๋ยวจะกราฟขั้นลงไว้ฮะ พอเลนก็บอกสลุดอันไว้ที่นั่นไทกะ ไทกะเลือดเยอะจัดเลย มาทำแมนจะเป็นบิวตี้ซอฟเวทก่อนฮะ ทามมิ่งเก้านาที ชาโดว์สไตล์ควีนครับผม ใส่แปะไปสกิปเปอร์เพนเปิดมาที่ใส่ใส่ไม่รอดครับ สกอร์เป็นสองสี่
Dire just
โรลลิ่งกิ้งใส่เข้าไปฮะ สวัสดิ์บัคเคิลพุ่งออกไปก่อนแล้วเตะหินมาแล้วก็กัดยับผมลูกนวมสปอร์ตสไปเดอร์ลิง ช่วยช่วยกันการวางทางด้านโนของสปินเว็บลงเรียบร้อยครับบ็อกซี่ตายฮะ ตบยำลงไปนิชาผม เอ็กซ์มาร์สปอต พอเล่นสะดุดลงไว้แล้วเตะหินมาผมเรื่องของคอยป้าตายฮะ โรลลิ่งกิ้งไปโดนนั่นไทกาผมไทกาจะหนีครับมุดป่าไปเรื่อยๆ สับไปหนึ่งทีครับไทบิงเกอร์อิลูซิออฟบาดตามหลังแล้วก็ไล่ไปครับ ไม่รอดผมดับเบิลคิวของด้านยับซอฮะ ด้านตรงกลางนี้ก็อัดหนักไปฮะ โดนไซเลนแล้วก็โซนิกเวฟปิดไปที่ด้านมาทำแมนครับเจอโอเวอร์โกรจับล็อกไว้ด้วยฮะ จะหนักอันติทุกอย่างครับผมสตาร์ติกซอมโซนิกเวฟโอเวอร์โกร โกชิปใส่เข้าไปที่นันมิกกี้ครับ โลริงกิ้งชนยับต่อแม็กนิไทระเบิดไปมิกกี้ปิงออกไปได้ผม เนจะคราฟขั้นไปก่อนไม่ให้ตาของคิริสปีของนั่นยับซอ ไล่กันต่อที่มิกกี้เจอเฟเบกย้อยไปครับผมแล้วก็ยิงเข้ายับต่ออีกทีครับใส่การมิกกี้ไปได้ฮะวางด้านตัวของฝั่งแมกนิไทส์ลงรัวๆครับจีนด้านตัวของไทกะแล้วก็เตะหินไปผมโดนแมกนิไทส์อีกระรอกครับไทกาลีซิสดึงเลื่อนมาอิลิซิออฟผ่านเข้าไปฮะบัก โลเรนเก่งมาครับผม เดี๋ยวไว้ใส่เลนลงยับต่อเนื่องแพงโกครับแพงโกโดนไล่ต่อเนื่องผมบ็อกซี่ตายครับ ปล่อยฟ้าเอาลูกหมีมาเอาสกรีนมาเพลงกรีนเข้าไปเปิดมาโอ้กรอดึงจับลอยซาดิซอมลงที่มาทำแมนมาทำแมนละลายผมดูดเลือดไม่ขึ้นครับ อินสเตเบิลฮังเกอร์ครับ คนหิวจริงๆทีมคอยจับล็อกไว้แล้วก็ยูซิออฟถอยออกมาเอาติดคอเฟมิกลาโซกระชากเบรกลิงกันยับยาวผมอีสเนียตายแล้วมิกกี้ก็รอดเปล่าโดนไฟเผา สติกกี้เนปลาไปแล้วก็จี้คออีกระลอกครับทางด้านของมิกกี้ตายไปฮะ สกอร์เป็น สิบสอง ต่อ เก้า ครับเงินนำอยู่ สี่ เค ครับ โดยประมาณ สติกกี้เนปลาไฟไฟไปเฟมิกลาโซจับล็อกไว้ฮะ โอ้โหจับล็อกต่ออีกครั้งครับผมเฟเบรกปาน้องเบรกกลับมา ทางฝั่งดูไซกะตายเปล่าเรียบร้อยไปครับกลิ้งโรริงมาครับผมแล้วก็กรีนดิสวไปในแนวหลังครับทางด้านปักถอยออกครับฝั่งด้านอินเนียรอดเปล่าอินเนียไม่รอดครับผม สกอร์เป็น สิบห้าต่อ เก้า ครับ สี่เกมด้านทีม Liquid ครับ เปิดมาอินสเตเบิลฮังเกอร์ผมแล้วก็ โรริงครับผมฝั่งนี้โยกลองไปฮะเดี๋ยวมานาจะหมดไม่รีบใช้กดอิลูชันไปแล้วสปอนมันก็พุ่งออกไปก่อนครับเซฟนั่นโรริงทันเดอร์ไปฮะ นี่ก็โรริงบาร์เดอร์เข้ามาแต่หินไปไม่โดนนั่นของบ็อกซี่ครับทะลุช่องครับ เข้ามาผมสวนมันเข้าไปครับ ทีมคอยจับล็อกย้ำต่อที่นั่นไพโก้ฮะ ทางด้านโดมิกกี้โดนไล่บีกันไปมิกกี้เรียบร้อยผมส่วนนึงฝั่งบ็อกซี่ตายครับ ดอกไปเทียบมาเป็นเนเธอร์ชอผมไม่มีคนมาเก็บแล้วเนเธอร์ชอ กันไว้ครับ
Is Dire going to let that
นี่ก็มีมาเป็นนั่นเมทัลแฮมเมอร์แล้วนะครับเชียนโปรเจคเตอร์ไว้คอมโบครับโอเวอร์โกรธแล้วก็เมทิโอ จอทาวเวอร์มิเลนเทียสองไปครับมาทัมแมนมีซ่อมทาวเวอร์ครับจากนั้นเชียนโปรเจคเตอร์นี่ครับ โลชานผม น่าสนใจไหมในไฟนี้จะเป็นมังกี้คิงบาร์เหรอฮะทางด้านคอยฟ้าโลดุด
Is Dire going to let that middle tower fall?
ยอมผ่านไปครับ ฝั่งด้านนี้โดดถอยออกครับปั๊ปปี้ ไฟไฟเปิดไว้ต่อใส่ เฟรมเบรกน้องกันไปครับใส่เดมิกกี้ฮะ ตบยับยับมาเฟรมิงและโซ่เฟรมดิสเบิลไปครับผมทางด้านของฝั่งมิกกี้ตายครับ อีลูซิออฟ ย้ำต่ออีกคอยป้าตายผมจอมิเนติ้งครับของด้านใส่ นั่นกลางยาวต่อด้านบนนี้ก็จับล็อกไว้ครับบีมคอยใส่ด้านควีนเพนควีนเพนตายครับล่างนี้ครับลุมไปตีที่ด้านของ ฝั่ง ทางฝั่งคอยควายได้ดับเบิลคิวผม ฆ่าทั้งใส่แล้วก็ยับสองครับรีบย้อนกลับมาผมไม่ไปไหนฮะ ทางฝั่งมาทำแมนครับผม บี เค บี กดใช้ต่อเลยหรือเปล่าครับ ดี เอ็กซ์ วันสปอร์ตไว้แล้วก็ทอนเลยผมกัดสวนไปที่บ็อกซี่บ็อกซี่มานาหมดครับผมบ็อกซี่ไม่รอดครับ
Tower is under attack.
เสียเหรียญไว้อินสเตดิเบิลฮังเกอร์ดูดเลือดมาเต็มเลยครับทางด้านบรูนมาเชอร์ ตีด้านของทาวเวอร์ท็อปเลนกันต่อไปครับปั๊ปปี้
Tower has some radiant.
เอกมาสปอร์ตไปแล้วก็โกชิปอันเข้ามายับต่อฮะ ทีมคอยดึงจับล็อกลงต่ออีกแล้วรอบครับผมกรีนอันดิสเบิลไปต่อเต็มก็ครับโรลลิ่งเดอร์มาผมโดนเรื่องใส่เปล่าใส่เรียบร้อยไปครับ ฝั่งด้านนี้บรูมาเทอร์ผมไล่กัดไล่ย้อนไปครับทอเลนสะดุดไฟที่ด้านของมิกกี้มิกกี้ตายครับ ซื้อเกิดมาครับใส่เสือเดนมิกกี้แล้วก็อิสเดียซื้อเกิดมาตบติดรูทไปเรื่อยๆครับผมใส่หนักที่มาทอแมนไปทีโอเมอร์บดเข้ายับไปมาทอแมนตายผมทางด้านตัวของฝั่งโรดิตเสียลูกหมีครับ เสกขึ้นมาใหม่อีกแล้วรอบผมโถมเข้าไปยับต่อฮะ บลิงมาผมเซนมิกกี้ไล่จับคนชั้นหนึ่งนายจอดทาวเวอร์มิดเลน และอาจจะอ้อมเข้าไปตีโรชาหรือเปล่าฮะ
Radiant structures are fortified.
ทางฝั่งทีม Liquid ก็จ่ายไปแบ็กไปสองเลยครับ ดิซับเตอร์แล้วก็ควีนออฟเพน
Radiant.
สติกี้เนปลาไปครับผมทามเมงกับขวดยาวๆใส่เลนย้ำต่อตีลูกหมีตายครับผม โรลลิ่งทันเดอร์ตัดแนวหลังผมกระแทกได้โดนของบุญมาเท่าไฟครับแล้วนี้กัดกันโลชานโลชานเป็นของได้มาทอมแมนครับผมคอยฟาดยังไงต่อโดนไล่ไปครับผมเอาตัวดึงจับเราไว้ลูกหมีก็ตีไปครับผมฆ่าลูกหมียับต่อยแล้วหรือเปล่าถึงด้านของมาทอมแมนเสียด้วยเดจิสไปครับแล้วยังไงต่อติดอยู่ในกลางดงจะโดนโถมหรือเปล่ามีฟิลกักล่องลงไว้อาเดินใส่เข้ามาป้วนเปี้ยนผมช่วยครับลงไว้ก่อนตบใส่เดินปักผมปักไม่รอดผมปักตายครับมีสเกิร์ตครับซื้อเกิดมาครับปักกลิบย้อนกลับมาที่ด้านใส่ใส่ผมไฟไฟต่อไม่ได้ครับผมแล้วด้านนี้ครับซาเบนรอไล่ไปสองครับทั้งบุญมาเทอร์แล้วก็เออร์สเปดครับผมปั๊ปปี้ครับผมเข้ามาซื้อเกิดครับบิงดักไปทีมคอยล็อกไปสามผมเบรกลิงไปหนึ่งทอเลสดุดไว้อีกหนึ่งครับผมกลิ้งโรลี่มาเดอร์ปาดเข้ามาบิกกี้ก็บิงถอยไปคอยฟาดแต่เจอมาทำแมนฆ่าไปครับกลิบย้อนกลับมาผมใส่เดนิชาผมแล้วด้านมิกกี้บิงถอยไปก่อนใส่การถอยแล้วโรลิงบาวเดอร์ผมกิ้งชนเข้าไปที่นี่อินเนียอินเนียใต้ครับผมปั๊ปปี้จัดการไปครับวางเมโทรแฮมเมอร์ไปแล้วก็ถอยครับชัยกะ ตามผ่านเข้าไปดีมคอยจับล็อกสองอีกรอบผมเป็นลูกหมีกับทางด้านของควีนเพนกลิ้งชนเข้าไปที่เดมิกกี้อีกรอบผมลุมไปที่มิกกี้มิกกี้ใส่คนยื้อไว้ทันหรือเปล่า กลิ้งถอยออกไปปิ้งถอยไปได้ผม มาทำแมนผมไล่กัดเรื่องลูกหมีครับผมเคยลูกหมีที่ก่อนซาเวตรอไล่อีกแล้วผมแล้วก็ตบโบกยับไปที่ด้านของนิชานิชาถึงมาบอกคอยฟาดโดนน็อกแบกขึ้นในกราวไปมายืนแบบเงาๆครับ ทางด้านลูกหมีครับโดนโรบอยเข้าไปครับลูกหมีตายผมเสกมาใหม่ได้ผม ยอมเสียกูดาวไปโลดวิด แล้วนี่สกิปเพนเปิดไว้โอกอนดึงจับล็อกต่ออีกทีครับผมทางด้านของฝั่งบูลมาเตอร์บูลมาเตอร์ออกได้เปล่าบูลมาเตอร์โดนไปหนักผมเรียบร้อยตายไปแปดสิบวินาทีไม่มีซื้อเกิดครับ โดนขังไว้แล้วก็สแตติกสตอม สอนบอลเข้าจีไปนั่นปั๊ปปี้ยูนิตเด้ครับผมแล้วด้านของฝั่งแบร์เรเดอร์จะกลับกลับไม่ได้เจอโบสตันไปเรียบร้อยฮะไอทีมแค่นี้ก็แน่นมากแล้วทางด้านของทีม Liquid ครับผม defensive ได้สบายครับ มีตัวยื้อครับผม ขี้หลัก สำคัญอยู่ที่ด้านลูกหมีนะฮะ ลูกหมีนั้นตบ stun แล้วก็มี skill โฮกับซาเวรอฮะ เอ็กซ์มาไปแล้วก็ทอเลนครับผม ซาเวรอฮะ ยินบินยืนไว้ผมกัดให้ด้านลูกบุญมาเตอร์ มาต่อเปล่าลูกหมีหรือลูกบุญมาเตอร์จะดีกว่าไม่ต้องลูกหมีแม่ แม่แมงมุมมาใส่หนักจะเต็มครับสวัสดิ์ไฟนอลลิ่งมาย้ำต่อฮะ
Dire's top tower has seen Radiant.
เสีย คู่ดาวกันใหม่อีกครั้งครับคอยฟ้าครับพยายามตัดลูปตรงนี้ทางด้านทีม Secret ครับนวดกันไปเรื่อยๆฮะ แต่ด้านล่างแอบเนียนไปครับผมใช้เนเจอร์กราฟแล้วก็เมเทลแฮมเมอร์ ไปวิ่งแล้วโซชาไปฮะ อันดักจัดเตะบอลซัสแปนย้ำลงย้ำต่อนั้นไทกะตายครับ เมกาคีครับของนานิชากดโกเซปเตอร์ไปเจอเตะเบรกลิงครับตัวขาดครึ่งเลยครับอินเสเนีย มีซื้อกันทั้งคู่ครับทั้งทางด้านของฝั่งดิซัปเตอร์แล้วก็เชียนเวกเตอร์
Dire's top tower has
ซื้อเกิดมาผมทางด้านมาทำแมนก็ถอยย้อนไปก่อนฮะ วิ่งย้อนออกมา ค่อยๆประคองเลนไปครับ เพราะนั้นเชียนมอนิเตอร์ก็จะขึ้นเป็นโซโลเคส ขาดอีกประมาณพันกว่า
Dire's bottom tower is under attack.
พาวเวอร์ครับ จอดทางด้านของฝั่งบาแรกไปครับผมดูซื้อเกินหน่อยฮะ ใส่เข้ามาผมลากไปมิกลาโซ่ไปครับผมทางฝั่งนี้ไซโคขึ้นเซตตัดเข้าไว้แล้วโกชิมผ่านเข้ามาครับสตันใหญ่เปิดไปสตันสองโกชิมเล่นมิกกี้ตายผมมิกกี้ซื้อเกิดได้ส่วนทีมเรเตอร์ซื้อเกิดไม่ได้ฮะ ตีนั่นบาแรกกันไปผมกังก้าได้เฮก มา
Dire's bottom barracks has fallen.
เอ็กซ์มาสปอตลงไว้ใส่นั่นลูกเมย์ กดลงไว้ครับผมอัดหนักเน้นๆที่ด้านของ ฝั่งไฟโกผมตบใส่มาทั้งแมนยาวๆครับ ตอนนี้ทอเลนอัดสะดุดไปสองครับพ่อหมีลูกหมีเปล่าทางด้านตัวของบ็อกซี่ตายไปแล้วพ่อหมีถอยครับดึงถึงไว้ก่อนที ทางด้านตัวแมนเลเดอร์นั้นโดนตบรุนรัวๆครับซาเบตรอไล่ไปแล้วตบรุนย้ำต่อที่ด้านของนิชานิชาเปิดบีเคบีผมเคลียร์ด้านของลูกหมีไปฮะพ่อหมีว่าไงพ่อหมีเสลูกหมีไม่ได้แล้วตายไปกับผมเรียบร้อยสันใหญ่เปิดมาย้ำต่ออัดหนักพีเดนบ็อกซี่ผมทางด้านอินเนียเก้า จี จี ครับเป็นที่สามของทัวร์นาเมนต์นี้ครับ Beyond Epic League
Going to let that middle
ทีม Secret ชนะไป สองศูนย์ แล้วไปเจ ทางด้านนิกมาต่อในรอบชิงครับ สามสิบหกต่อสิบแปดครับสี่สิบเอ็ดนาทีครับ ไล่บททางด้านของทีม Liquid อยู่นานครับ Secret นะ ปิดลงจนได้ผม ออก item ตาม step ไปเพื่อที่จะจัดการ ให้ได้อย่างรวดเร็วครับอย่างดีที่ได้ barrack มาก่อนนะทีม Secret ทำให้ทีม Liquid ในกระแส creep ปั่นป่วนอยู่นิดหนึ่งนะ แต่จังหวะการ defensive การ เคาน์เตอร์นี่ทำได้ดีหลายครั้งครับทีม Liquid
วีแบ็ค
แต่เงินของ Secret นำเยอะกว่าผมก็เลย เหมือนการ ในช่วงหลังๆเนี่ยคือ set up team fight ใหม่ครับผมท่านทีม Secret พยายามล่อซื้อ skill พยายามตัดทีละตัวครับก็ได้ในส่วนนั้นไปฮะ key หลักสำคัญคือของทีม Liquid เนี่ย มีแค่เพียง โลนูอิดครับผมที่ สามารถเอาลูกหมีเนี่ยไล่ฆ่าได้ในในทุกๆตัวครับทางฝั่งทีม
แก๋ว
Secret ก็เลยเน้นออกเป็นของ defensive ซะส่วนใหญ่ครับดูกังก้าออกของเป็น Heaven Halberd Solar Crest แล้วก็ ทางด้านตัวของเฮกด้วยในช่วงสุดท้าย